วอ ชอ
มาถึงแล้วฮะ สถานีหัวหินสถานีเก่า คลาสสิกเนาะ
อืม คาเฟ่
นี่ไงมีรถไฟ รถไฟดั้งเดิม
ครับ
ครับเนี่ย อันนี้เป็นสถานีรถไฟเดิมเนาะ ปิดให้บริการไปแล้วเพราะว่าไปใช้สถานีรถไฟใหม่ที่อยู่ด้านนู้นนะครับตรงนู้น ตรงนี้ก็เป็นสถานีที่ ใช้นั่งรอเดิมนะฮะเนี่ยฮะตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้ นี่ จุดจำหน่ายบัตรจำหน่ายตั๋ว คลาสสิก คลาสสิกสุดๆ หัวหินนะฮะ สถานีรถไฟเดิม นะฮะ อันนั้นอันใหม่โอ้โห แต่ก็คงสีนะฮะใช้สีคล้ายๆเดิม สวยครับสวยโอเคครับ โอ้ผมมานี่รถไฟมาพอดีเลย กำลังเข้าสถานี โอ้ โอเคฮะ เดี๋ยวผมพามาดู ตรงนี้นะครับ เป็นป้าย สถานีหัวหิน นี่ สถานีหัวหิน ตรงนี้เป็นอะไรอ่ะ ตรงนี้เป็นอะไรไม่รู้ครับใครรู้ก็คอมเมนต์บอกผมดิ ตรงนี้นะฮะ สวยสวย ดูภาพรวมสถานีนะครับ ครับผมถึงสถานีรถไฟหัวหิน นี่ เขาทำใหม่นะครับ สวยงามมากเลยเดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูข้างในนะฮะ ที่ชานชาลาเขาเป็นยังไงบ้างนะฮะ โอเคครับ นี่ครับ เข้ามาที่ สถานีรถไฟใหม่ จะเดินทางไปดูจุดจำหน่ายตั๋ว นะฮะ
แต่ซื้อหมู
ใหญ่สวยงามกว้างขวาง สถานีหัวหิน สถานีหัวหิน